สวัสดีค่ะ พบกัน EP 2 นะคะ กับล่ามุมตำนานนะคะ ก็มาพบกับพี่นิกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานนะคะ ของล่ามุมตำนานนะคะ EP 2 ค่ะ วันนี้ก็พามาใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆกับวัดท่าช้างนะคะ อันนี้อยู่สมอพลือนะคะ อยู่ตำบลสมอพลือนั่นเองนะคะ กับวัดกลางเทพนิมิตรโอ้โหกว่าจะเข้ามาได้นี่ต้องบอกว่า ทางแคบมากนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็ระมัดระวังในการใช้รถด้วยนะคะ เพราะว่าซอยเนี่ยคือแคบมากจริง ๆนะคะ และมาวันนี้ค่ะก็กำลังในเรื่องของการปรับปรุงนะคะ สถานที่บริเวณวัดอยู่นั่นเองนะคะ วัดกลางเทพนิมิตรค่ะ วันนี้จะพามาดูอะไรแน่นอนค่ะ เราเป็นล่ามุมตำนาน เพราะฉะนั้นตำนานที่มีค่ะ ทางด้านหลังเลยนะคะ ก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะคะ มากันเลยค่ะ เจดีย์ทรงระฆังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมดนะคะสามองค์ด้วยกันนะคะ มีองค์กลางนะคะ ก็คือเป็นองค์ใหญ่แล้วก็จะมีองค์เล็กนะคะ ข้างๆ แต่ว่าองค์เล็กอีกด้านหนึ่งก็คือชำรุดนะคะ พังไปแล้วนะคะ คือสูญหายไปแล้วนะณตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีการปรับบริเวณนะคะ รอบๆโดยรอบมีโบสถ์นะคะ มีโบสถ์อยู่นะคะ ตรงนี้ลองดูกันใกล้ ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นองค์ใหญ่เลยนะคะ องค์กลางนะคะ แล้วก็จะมีองค์เล็กนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านข้างนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ชำรุดไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่2เท่านั้นนะคะ ไม่มาผิดนะคะ มาถูกแล้วนะคะ ในประวัติบอกว่ามี3องค์นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะชำรุดพังไปนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่2เท่านั้นนะคะ กับวัดกลางเทพนิมิตรนั่นเองค่ะ มาดูบริเวณรอบๆกันดีกว่านะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโบสถ์นะคะ วันนี้จะปิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะอยู่ในช่วงของการบูรณะอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นเจดีย์นะคะ เป็นตำนานจริงๆค่ะ เก่าแก่มากๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะ มีการปรับพื้นผิวต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณที่ให้กับสักการะบูชามีนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านล่างนั่นเองนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างๆโดยบริเวณรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ เป็นความสวยงามที่บอกว่าตำนานจริงๆ เก่าแก่จริง ๆนะคะ อันนี้ค่ะ นะคะ มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นะคะ บริเวณรอบๆก็จะมีสระด้วยนะคะ มีสระน้ำด้วยนะคะ ทางด้านนู้นเลยนะคะ ทางขวามือของเราไกลๆลิบๆทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมกันนะคะ เป็นสระด้วยก็เดินตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า ตรงนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมนะคะ ที่บอกว่า เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามอีก อันนี้เดินลัดได้ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้หญ้าไม่เขียวแล้วนะคะ เพราะว่าร้อนค่ะ อากาศร้อน เราจะมีสระด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะเห็นบริเวณรอบๆกำลังบูรณะนะคะ อย่างที่บอกอาจจะมีรถมี เสียง รถผ่านเยอะแยะนะคะ อะไรค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระนั่นเองนะคะ อยู่ในบริเวณวัดเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ มีสิ่งศักดิ์โอ้ปลาเยอะมากเลยค่ะ ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่หรอกค่ะแต่เยอะ ดูสิคะข้างล่างด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น ปลาดุกนะคะ ที่เขามาปล่อยเนี่ยแหละค่ะ ส่วนใหญ่ในวัดจะเป็นปลาดุกนะ เคยได้ยินไหมคะว่าถ้าใครปล่อยปลาอะไรก็แล้วแต่ห้ามทานปลาชนิดนั้น ถ้าปล่อยปลาดุกห้ามทานปลาดุกค่ะ ปล่อยปลาไหลห้ามทานปลาไหล อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะคะเขาบอกว่าปล่อยไปแล้วทำทานไปแล้วนะคะ ก็อย่ากลับไปกินนั่นเองนะคะ โอ้โหเย็นมากเลยค่ะเมื่อกี้เดินมาแบบเหนื่อยๆนี่คือมีนู่นรู้จักไหมคะ ดอกคูณค่ะเหลืองเลย นี่ถ้ามีหลาย ๆ ต้นนี่คือแบบสวยมากเลยนะคะ ทำอะไรแล้วก็จะเพิ่มพูนทวีคูณค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ พระพุทธรูปนะคะ ให้สักการะบูชากันนั่นเองอุ้ยเย็นมากๆค่ะ เพราะว่าข้างๆด้านข้างเป็นสระนั่นเองนะคะ แล้วก็ ข้างนอกแดดค่ะ แต่ว่าพอมาข้างในแล้วคือร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ เดินชมบริเวณรอบๆ กับบรรยากาศวันนี้บอกว่าพอช่วงบ่ายๆแบบนี้แล้ว อากาศเย็นมากเลยนะคะ สบายมากๆเลยใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวชมนะคะ มาสักการะบูชานะคะ วัดที่อยู่ใกล้ๆบริเวณ อำเภอบ้านลาดต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ในอำเภอบ้านลาดนะคะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ อันนี้นะอายุกว่า 300 ปีนะคะ ที่พาไป EP ที่ 1 นั่นกว่า 400 ปีแต่อันนี้อายุนะคะกว่า 300 ปีเลยทีเดียวนะคะ สนใจมาเที่ยวชมมาดูมาสักการะบูชาที่วัดนี้ค่ะ วัดกลางเทพนิมิตก็มากันได้เลยนะคะเดี๋ยว EP หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปทางไหน อาจจะไปทางโซนคนละฝั่งกันเลยก็ได้นะคะ ก็รอติดตามแล้วกัน อย่าลืมค่ะ ติดตามกันได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ค่ะ ช่อง YouTube ของ Mac John นะคะ แล้วก็ช่องทางอีก 1 ช่องทางนะคะ YouTube เช่นเดียวกันค่ะ ช่องของปิกนิกปอปลาสระอีคอควายนอหนูสระอีคอควายนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับสถานที่ดีๆนะคะ บรรยากาศดีๆ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ ดูซิว่าจะพาไปชมวัดไหนนะคะ แต่ต้องบอกว่าต้องเป็นตำนานในทุกๆวัดค่ะ กับรายการล่ามุมตำนานนั่นเองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ